ถ้าเป็นพ่อก็จงเป็นให้เป็นพ่อ เป็นเพียงให้ผีหัวเราะหรือพอไหว เดี๋ยวนี้เป็นกันจนผีขี้คร้านใหญ่
เดี๋ยวนี้เป็นกันจนผีขี้คร้านใหญ่
พ่อ อะไรให้ลูกจูงจมูกพา
เดี๋ยวนี้เป็นกันจนผีขี้คร้านใหญ่ พ่อ อะไรให้ลูกจูงจมูกพา
พ่อรุ่นนี้เฝ้าพิรีพิไรปลอบ ให้ชื่นชอบสุดแต่ลูกจะปรารถนา จะตอบลูกก็ตอบไม่ถูกว่าเกิดมา
จะตอบลูกก็ตอบไม่ถูกว่าเกิดมา
เพื่ออะไรกันนะ ยังมืดมน พ่อไม่รู้ลูกจะรู้ได้อย่างไร จะเดินไป ทางไหนยังสับสน ทำอะไรได้ไม่ถึงเสี้ยวคน
ทำอะไรได้ไม่ถึงเสี้ยวคน
ลูกของตนพ่อข้าสาแก่ใจ
ทำอะไรได้ไม่ถึงเสี้ยวคน ลูกของตนพ่อข้าสาแก่ใจ